มาจ้า มาจ้า อาหารเช้ายายบุญนะคะ อันนี้ก็คือยานะคะ นี่คือยาที่จะทานนะคะ ทานทานแล้วก็จะทานยานะคะ เยอะเม็ดอยู่นะคะ ทานข้าวทานยาทานกาแฟค่ะ สักแปดนาทีนะ พอมีคลิปให้เพื่อนๆฟังนะคะ กาแฟยายบุญจ้ะ ยังไม่ได้กินเพิ่งตื่นนอนนะคะ วันนี้คือไก่ เอฟ ซี กับเกี๊ยวกุ้งค่ะ เกี๊ยวแห้งนะคะ จะเอากุ้งให้ดูนะคะ กุ้งจริงไม่ใช่กุ้งปลอมนะคะ กุ้งหายไปไหนละ ไอ้มันไม่ยอมหนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายบุญทำให้ดู เละมันเทหมดแล้วค่ะ ไม่ใช่เกี๊ยวธรรมดา ทุกคนก็บอกอุ้ยน่าทานจังเลยกุ้งเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งค่ะ เกี๊ยวกุ้งแห้งนะคะ กุ้งจริงๆไม่ใช่กุ้งปลอมๆภาพมันอาจจะไม่สวยนะคะเพราะยายบุญเวียนหัวยายบุญไปทางนู้นไม่ได้ ตอนนี้ยายบุญก็อยู่ แถวๆนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูแถวๆนอนนะคะ นอนอยู่แถวๆนี้ค่ะนี่นี่นี่ เรียงละลายอยู่นี่นะคะ นอนเฝ้าโทรศัพท์ค่ะ มาจ้ามาจ้าอยากดูข้างนอกยายบุญอยากถ่ายข้างนอกให้ดูจังเลย ดูอาหารก็พอแล้วนะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ ยายบุญเพิ่งตื่นนอนนะคะ ตื่นแล้วก็จะกินอาหารเช้า แล้วก็จะทานยานะคะ ทานเสร็จแล้วมันก็ฟาดยายบุญนอนอีกค่ะ นอนตึ้งวันตึ้งคืนค่ะ ถ้าไม่ได้ไปดูเพื่อนๆก็ขอโทษขอโพยนะคะ ขอรักษาตัวสักระยะ แต่ก็ไปอยู่ดีแหละยายบุญผีบ้า ยายบุญก็เปิดไว้บุญก็หลับนะคะ ถ้าไม่ได้ทักทายใครก็ขอโทษขอโพยนะคะ อันนี้คือกาแฟของยายบุญค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะ ยายบุญก็นอนอยู่ตรงนี้ อันนี้ที่นอนยายบุญนะคะ ยายบุญจะนอนอยู่ตรงนี้ ยายบุญนอนโซฟานี่ค่ะนี่ยายบุญนอนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย นอนโซฟานะจ๊ะ เพราะว่า ขึ้นไปนอนบนเตียงข้างบนไม่ได้ค่ะ มันปวดเลยก็ต้องเอาโซฟามาทำเป็นที่นอนนะคะ ตรงที่บุญนั่งไลฟ์สดแหละ ที่เดียวกัน ที่นอนยายบุญอยู่แถวนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม จำได้ใช่ไหมคะ นี่ยายบุญก็นั่งอยู่ตรงนี้ แต่ยายบุญไม่ให้เห็นหน้านะคะ ไม่อยากเห็นหน้ายายบุญ ไม่ดีกว่านะ หน้าไม่สวยค่ะ หน้าไม่สวย ปากไม่แดง แก้มไม่แดง ไม่ได้เห็นหรอกค่ะ มาจ้า มาจ้า เกี๊ยวกุ้งจ้ะ เกี๊ยวแห้งนะคะ อันนี้ก็ โอ้ยยายบุญกระเถิบไม่ไหวค่ะ อันนี้ก็ไก่ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ก็ยานะคะ ยา ยาเช้า หนึ่ง สอง สาม กี่เม็ด แค่ตอนเช้าก็ห้าเม็ดแล้วค่ะ กินห้าเม็ดนี้ต้องบรรยายนะคะ ยากระดูกด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความห่วงใยของเพื่อนๆนะคะ ยังรักกันอยู่ใช่ไหม อยู่ในใจเสมอ หูบอเข้าทุกวัน อยู่ในใจเสมอ หูบอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ มากินเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวยายบุญน่ากินค่ะ เกี๊ยวกุ้งนะคะ แต่ยายบุญกินไม่หมดนะคะ จะได้ ยายบุญจะได้ประมาณสามตัวค่ะ กุ้ง แล้วก็ไก่ชิ้นหนึ่ง ยายบุญก็อิ่มแล้ว ที่วางอยู่ตรงหน้ายายบุญนี่คือไม่หมดนะคะ มันเป็นเกี๊ยวแห้งค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวยายบุญจะลงไลน์แล้วนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ มาจ้ามาจ้า ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนกันนะคะ มีความสุขตลอดกาลตลอดไปนะคะ ลงแล้วนะคะ